มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศเตือนมรสุมฉบับที่หนึ่ง ฝนตกหนักมากค่ะ ประกาศจากกรมอุตุฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและมีคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ประกอบกับในช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากค่ะ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไว้ด้วย ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ